ขออีก4รายชื่อค่ะ5ค่ะ1 2 3 4 5ต่อมาค่ะคุณธีรพัฒน์ค่ะเจ้าของเองเลยนะคะคุณธีรพัฒน์ปิยศิรประภาพรค่ะ เชิญค่ะ อันนี้ขอให้เอาไว้เซ็นเช็คนะคะ ต่อมาค่ะคุณจิรวรรณค่ะจากโอเรนเตนค่ะคุณจิรวรรณโอเรนเตนซารอนฟิสิเนสค่ะ บิสเนสนะคะเชิญค่ะ ต่อมาค่ะ เขินจังอ่านไม่ออก สิ รินขออภัยนะคะนามสกุลบุญมาค่ะนามสกุลบุญมาเลขท้ายเบอร์โทรศัพท์222ค่ะ ไม่มีใครแสดงตัวไหมเชิญค่ะขออภัยจริงๆค่ะคนสวย ต่อมาค่ะคุณอานนท์จาก IRPC ค่ะคุณอานนท์ค่ะ เชิญค่ะ ดิฉันตามหุ้นตัวนี้อยู่นะตื่นเต้น ต่อมาค่ะคุณกนกวรรณค่ะจาก Transserve ค่ะคุณกนกวรรณ คุณกนกวรรณจาก Transserve มาจากสงขลาด้วยไม่มีนะคะอาจารย์คะขออีกหนึ่งท่านค่ะ ต่อมาค่ะคุณกฤติยารอยัลขออภัยค่ะคุณเดือนเพ็ญค่ะจากกฤติยารอยัลจำกัดค่ะคุณเดือนเพ็ญค่ะ คุณเดือนเพ็ญเชิญค่ะ ขอบคุณมากค่ะขอขอบคุณอาจารย์สมบัติด้วยนะคะลำดับต่อมาค่ะขอเรียนเชิญอาจารย์อัครเรศค่ะเดี๋ยวช่วยพวกเราจับรางวัลด้วยค่ะหนูขอ10รางวัลค่ะอาจารย์ทั้งสองท่านนี้นะคะอยู่กับพวกเราทุกงานค่ะแล้วก็ทั้งวันด้วยเป็นที่ปรึกษาให้กับบริษัทพวกเรานั่นเองเชิญค่ะ ตอนนี้นะคะเป็นรางวัลกระเป๋า OSEC นะคะรางวัลที่ระลึก5ใบค่ะแล้วก็อีก5ใบ5รางวัลค่ะจะเป็นรางวัลรวยด้วยภาษีจาก AEC FTA โดยอาจารย์สายันจันทร์วิภาสวงศ์ค่ะ น่าเสียดายมากๆค่ะอาจารย์สายันติดภารกิจนะคะไม่สามารถที่จะมามอบลายเซ็นให้ได้ ท่านแรก